สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุ้ยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะเห็นภาพไหมคะ เราไปเที่ยวเขาใหญ่กันมานะคะ นี่ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ บ้านพักนะคะ เป็นบ้านพักเป็นพูลวิลล่านะคะทุกคน เป็นบ้านพักมีสระน้ำนะคะ เราก็ไปกันหลายคนนะคะ ปุยกับครอบครัวแล้วก็ทีมงานของพี่ชายนะคะ ไปพักผ่อนสมอง คือเราไปรีแลกซ์กันนะคะ ไม่ได้ไปแบบหาเที่ยวหรือหาอะไรไปทำกับข้าวกินกันค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ภาพรวมๆนะคะที่ เราได้ทำอะไรกันบ้างนะคะ ก็มีนี่ค่ะสับมะละกอกันเด็ดพริกกันเด็ดสตอกันนะคะ แล้วนี่ก็เป็นส้มตำค่ะ สตอโรยหน้าเลยนะคะ นี่ ค่ะ แล้วก็นี่เป็นหนวดหมึกลวกนะคะ ราดด้วย น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อาหารที่ เรารับประทานกันก็เป็นง่ายๆค่ะ นี่ก็เป็นหอยหวานที่เราย่างนะคะ นี่ มีทั้งหอยหวานหอยแครงประมาณนี้นะคะทุกคนในวันที่เราผ่อนคลายมีความสุขกันนะคะ เด็กๆก็มีความสุขกันค่ะ ผ่อนคลายหลังจากที่เขาทำงาน กันมาหนักนะคะ ก็มาผ่อนคลายบ้าง นี่ค่ะ หมูกรอบนะคะ แล้วก็นี่ก็หอยหวาน หอยแครงค่ะทุกคน ส้มตำ อันนี้คือบรรยากาศ ง่ายๆของเรานะคะ คือมีทุกอย่างค่ะ มีกุ้ง เผา แล้วก็เด็กๆก็ เล่นทั้งน้ำ ตื่นขึ้นมาก็ มาทานข้าวกันนี้ต้มยำค่ะ ต้มยำทะเลนะคะทุกคน ก็เป็นเด็กๆช่วยกันทำค่ะ อันนี้คือเด็ดสดค่ะนี่ เป็นหนวดหมึกที่แบบโคตรพริกเลยค่ะทุกคน เป็นน้ำจิ้มที่พี่ชายปุยทำเองนะคะ ก็อร่อยค่ะ อร่อยฝีมือนานๆจะได้กินฝีมือพี่ชายสักทีนะคะ เราก็ได้มาปลดปล่อยมา ผ่อนคลายเล็กๆน้อยๆค่ะ เราไม่ต้องไปเที่ยวไหนคือมาทำ กิจกรรมร่วมกันค่ะ แล้วก็มีการร้องคาราโอเกะด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ปุยก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน